ขณะนี้คุณอยู่กับช่องข้าวหอมชาแนล ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เราเป็นคนที่แบบว่า ครูจุนนี่เป็นคนที่ เป็นคนที่น่ารักมาก น่ารักมากครูจุนนี่เอาเรื่องอันไม่รู้อันนี้ส่วนตัวนะไม่ ไม่ใช่ว่าบอสไม่รักคนอื่นนะลูกๆทุกคนผมรักหมดแต่ครูจุนนี่นี่ ที่บอกว่าผมหักเล่านี่บ่บ่เป็นว่าอีอย่างนี้ เราเป็นคนแบบ แล้วก็หนูจะคว่ำอ่ะ เราเป็นคน มีความสามารถแล้วก็หูจะคว่ำแหมครูจุนนี่แหม ไม่เคยได้ยินครูจุนนี่แบบโน่นเนี่ยไม่เคยไม่เคย อันนี้พูดจริงๆนะครูจุนนี่นะ ครูจุนนี่เด้อ ข่อยหักแล้วเพราะว่า คนอื่นผมก็รักนะแต่ว่าครูจุนนี่นี่คือแบบว่า พอได้บอกกับเล่าพอได้กับเล่าว่าเออทำไม ทำไมครูจุนนี่เขาเป็นคน เขาเป็นคนน่ารักมากครูจุนนี่เป็นคนน่ารักมากอันนี้ถ้าผู้ใดอยากให้สัมผัสครูจุนนี่ต้องเคยบอกเลยว่า ครูจุนนี่แบบ อืม ถ้าเป็น ผมไม่ได้ว่าคนอื่นทำงานไม่ดีหรือไม่ดีอะไรนะแต่เท่าที่ผมสัมผัสเฉยๆสัมผัสคือ แล้วเข้าใจหน้าที่แล้วเข้าใจความรับผิดชอบแล้วเข้าใจนวลทุกคนก็เข้าใจหมดแหละแต่ว่าสำหรับผมคุยกับครูจูนี่เราคิดว่า คือแบบ คุยปุ๊บ เออประมาณนั้น ไม่ได้ว่าน้องคนไหนไม่ได้พี่น้องหันไปตีความอย่างอื่นเด็ดขาดด้วยเพราะว่าผมรักผมบอกแล้วผมรักครอบครัวโตเกียวทุกคน เออผมรักครอบครัวโตเกียวทุกคนอันนี้ผมพูดจริงๆ อยากเห็นบอสไลฟ์กับคุณลูกแก้วก็ไปเจอน้องลูกแก้ววันนั้นก็ไปเจอกันกับลูกแก้วครับไปเจอกันอยู่ก็ถ่ายรูปด้วยกันอยู่คิวบอสคือขาวแต่ท่าแป้งพี่น้อง ท่าแป้งแป้งว่าเขาหนาวเนี่ย อันนี้พูดจริงๆเออ เห็นครูจุนนี่แบบ ก็เลยถามว่าครูมีอะไรในใจหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แหละวันนั้นนะที่มีคลิปออกไปนั่งบอกครูจุนนี่นั่นแหละเออ ก็อยากให้กำลังใจครูจุนนี่บางทีคนพี่น้องคนเป็นข้าราชการเนาะสิออกมาลองล้ำทำเพลง หนึ่งกะย่านเสียงานเสียอย่างเข้าใจเราเด้ ออกมากอะบ่รู้ว่าออกมาเราสิเป็นจังไดเข้าใจแกหมดเลยนะเข้าใจครูจุนนี่มากเลยนะพูดจริงๆนะเข้าใจแกมากก็ได้คุยกับแกแล้วรู้สึกเออก็โอเคมากอะไรอย่างเงี้ยเอาน้องเร็วกับเสียงแสนนครศิลป์ ต้องไปถามพ่อเขาก่อนต้องไปถามพยาบาลฟินแลนด์ก่อนลีโอนี่เปิด มือเสาได้ท่วงอยู่ลีโอลูก ทาคอเนี่ยเด้อแปลงเนี่ยทาตนา เอาแป้งกันแค่ท่าหนาพี่น้องเอาแป้งเด็กน้อยท่าหนานี่แหละ ครูจุนนี่เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนคุยแล้วรู้เรื่อง ทัศนคติดีครูจุนนี่เออ น้ำอูนก็น่ารักน้องน้ำอูนก็น่ารัก น่ารักเมื่อไหร่เด็กน้อยก็สิ แล้วแต่วัยแหม แล้วแต่วัยของเขาเออครูจุนนี่เราเป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วก็สิ แบบหนึ่งน้องที่ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ก็สิอีกแบบหนึ่งน่ารักอีกแบบหนึ่งเว้ายากอีกแบบหนึ่ง เข้าใจบ่ น่ารักในแบบของเขาพี่น้อง แต่มื้อเช้าน่ะไปโตเกียวน่ะบอกเลยว่า อยาก ไปทำงานให้น้องนั่นแหละ บอกข่อยว่ามืออื่นพี่นวลกับโกกีลงมาคุยกับอันผู้รับเหมาให้ในเด้อ อัน บิ๊กอะ จะไปโคราชตั้งแต่สองโมงเช้า ตัวกูไป สิบโมงครึ่งยังบ่ลงมาอยู่ เห็นงานสำบายค่ะกูศูนย์ กูนอนตีสามกูได้แหกขีดตาไปกับโกกิโกกิกระหนาสดๆลงมา จกตากันครับโกกิบอดบิ๊กนอนโกนตรวจตรวจเกาดากกูดกูดอยู่ทั้งห้องกูศูนย์บอกกูว่าจะออกจากบ้านแล้วสองโมงเช้า เศร้าเศร้าเศร้าได้บ่เนี่ย ได้พนักงานปิ้งย่างแล้วครับขอบคุณครับซีแกมเอ็นดูครับซีแกมคนเด็กน่ารักพูดจริงๆซีแกมโลพวกนี้เด็กน่ารักหมดแหละอืม ทุกคนในบ้านโตเกียวน่ารักหมดสำหรับผมนะน่ารักหมดแต่ว่ามันก็จะมีความน่ารักแต่คนละแบบกันแต่ครูจูนี่ด้วยความที่เราเป็นคนทำงานเป็นเจ้าของบริษัทมีลูกน้องหลายๆครูจูนี่เขาก็เป็นผู้ใหญ่ เขาเป็นคนอ่อมน้อมถ่อมตนเขาเป็นคนพูดแล้วรู้เรื่อง เข้าใจบ่ ครูจูนี่เป็นคนที่ว่าเรารู้เรื่องเออ ชมอีสานนครศรีน้ำเนได้บอเสียงดีครับเด้อ อิลิเจมยอดไพ เป้ารัศมีเนตรนภาอายปณิตาแต้มสีเจมบอลตาอี บ่มวนอยู่บักเดียว บักจุ้ย ถือโอกาสว่ามันพี่น้องบักพระเอกเสียงไหล พระเอกจุ้ยนะครับฝากด้วยนะครับพี่น้องพระเอกเจมส์ยอดไพนี่ผมบอกเลยถ้าใครอยากดูหมอลำนะ อยากเบิ่งหมอลำแท้ๆให้ดูเจมส์ยอดไผ่ เสียงนี่หมอลำเลยสังวาสนี่คือหมอลำเลย เจมส์ยอดไผ่เนี่ยเขาเขาเขาใหญ่มากกับเวทีหมอลำครูบาอาจารย์เขาน่ะเป็นหมอลำหมด อันนี้คือเจมส์ยอดไผ่เสียงนี่อู้ยบัก บักเจมส์นี่ สมัยอันปีหนึ่ง ปีแรก ก็มักใส่กางเกงตัวน้อยๆเราเห็นไอ้ไข่หามันอุดปูดแล้วก็ถ่ายรูปเจ้าของลงพี่น้องลงเฟซเจ้าของบักเจมมันน่ะขายไข่ บักเจมมันน่ะขายไข่พี่น้อง หำบ่มีดอกขายแต่ไข่จอยเบิ้งรถในเฟซสมัยได้กินมีแต่แนวเดียวบักเจมยอดไผ่นี่ จุ้ยหล่อคัก รอมันก็รออยู่แต่มันกุย รอมันก็รออยู่แต่มันกุยอัตโลด บ่หยอกเด้อจุยเด้ออย่าว่าบ่เจ้าดาอย่าตื่นขึ้นมาด่ากูเด้อจุยเอ้ยกูหยอกมึงซื้อบักจุย ในวงน่ะย่านย่านอยู่สองคนคือบักจุยกับบักเจมอยู่น้ำกัน จุยเจมอยู่ด้วยกันน่ะไล่ด่าบักเจมบอลบักนึง เขาเอาถึงบักเจมบอลนะฟัง บักเจมบอลบักเพลงหมอลำเถ่าเกิดขึ้นมานี่พี่น้องนาม หนาเจมบอลได้กินหนาบักเจมบอลนั่นตอนนั้นสมัยเป็นอยู่ อันมหามหกคนนี่หยัง หน้ามันคือเหงือกคักแท้ จัดฟันแน่โบท็อกเขาแน่ รอบัดนี้รอบัดนี้ไปออกรายการประกงประกวดว่าของหน้าตาดีดีบัดนี้รอบัดนี้บัดพ่อถามว่าเจมเจมอายุสามสิบเท่าไหร่แล้วลูก เจมเจมอายุสามสิบเท่าไหร่แล้วบอสข่อยคนได้ยี่สิบสามยี่สิบสี่ถึงได้พะนะ ก็เลยแบบมองบนเนี่ยก็ยิ้ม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 เสียจังเนาะแบบ มึงหน้าเท่า เจมยอดไผ่เสียงดีมากพูดเลย เจมบอลนะผมเคยบอกหลายรอบแล้วว่าเจมบอลถ้ามึงอยากได้มาอะไรอยากได้เงินนะมึงต้องร้องเพลงไอ้หนุ่มลงไม้เท่านั้นหนุ่มลงไม้ นดอะไรหยด เช้าทุกวัน เจมบอลนะร้องเพลงนี้เพราะเพลงเดียวกันเพลงอื่นหมาบ่แดก อุ้ยสูคือว่าเขาแท้เขาสิว่าอันไล่สดลุ่มดากูสติละมือนี่ น่ารักศิลปินเสียงดีมากแลกเงินน้องกับจริงๆเจมยอดไผ่บอกเลย เจมยอดไผ่นี่เขาจะนั่งเอาเงินอย่างเดียวเพราะเสียงเรามันเป็นพระเอกพระเอกเจมยอดไผ่น่ะเสียงเราเป็นพระเอก เสียงหมอลำได้เจมยอดไผ่น่ะเสียงหมอลำมีหลีคอยบอกเลย เจมยอดไผ่ร้องเพลงหนุ่มโลไม้มวลไหลยุใส่เดี๋ยวนี้แม่ ช่างเย็บผ้าน้องไผ่ยุใส่เจมยอดไผ่ร้องไอ้หนุ่มลงไม้ตอนไหนเดี๋ยวนี้เยาวาถอน แต้มสีผมมีคนบอกแต้มสีว่าแต้มมึงต้องร้องเพลงที่มันเป็นตัวตนของตัวเองอืม อีหลีโอ้ยนนท์น่ะ นนนนแบบเขาเปะอยู่แล้วไปนั่ง น้องนนท์น่ะเขาเป็นคนน่ารักหน้าตาดีนนท์น่ะเอาตรงนะนนท์น่ะตัวจริงก็หน้าตาดี น่ารักอ่ะน้องนนท์เป็นคนที่จริงจังกับงานอ่ะเดี๋ยวรีวิวน้องนนท์นะน้องนนท์เป็นคนที่จริงจังกับงานเป็นคนหน้าตาดีแต่งยิ่งยิ่งใส่ชุดเพชรแต่งหน้ายิ่งหล่อตัวจริงก็หล่อตอนแต่งก็หล่อนี่คือนนท์อดิรุต บอกเลยว่านนท์เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วเป็น นนท์เป็นคนที่แบบไม่ยุ่งกับใครอ่านนท์เป็นอย่างนี้ไม่ยุ่งกับใครนี่คือนนท์เนาะเป็นเด็กน่ารักพูดเพราะ คนที่พูดไม่เพราะก็จะเป็นบักจุ้ยบักเจม เจมบอล พวกนี้มันซัว พี่น้องมูเจ้าอย่าไปหา กดติดตามมันเด้อบักเจมยอดไพ่บักจุ้ยนี่ กับบักเจมบอลธนกิจนี่ บักเจมบอลไส้นี่มูเจ้าอย่าไปหากดติดตามมันเด้อข่อยสร้างมันพี่น้อง คันมันอยู่นำกันมันไล่มันไล่ด่าข่อยซุ่ม ผีกีตับมันนี่ มันไล่ด่าผมพี่น้อง ที่พูดว่านนท์รอดคนเดียวไม่ใช่อย่างนี้ นนท์เป็นเด็กน่ารัก ไม่เคยว่าให้บอสเลยนี่คือนนท์อดิรุตพี่น้องเขาจะบอกให้นนท์อดิรุต บอกเคยว่าอืม สวัสดีนะครับกรวินมีสาขาบาทอุดรมีสิบสิบเป็นสิบสิบปีแล้วอยู่ทางสันตพลนะอยู่นอกๆนะ กรวิน search เลยกรวินอุดรวางสิ ที่บอสมาติดตามหมดแล้วที่บอกมาติดตามหมดแล้วไปกด unfriend มาเดี๋ยวนี้ ศูนย์ บอพี่น้อง บัก คนที่กล้าด่าผมนะบักจุ้ยบักเจมยอดไผ่บักเจมบอลธนกิจที่กล้าด่าข่อย อีน็อตกับมากัดอืมอีน็อตนภานี่มากัดข่อยพี่น้อง แต่โดยรวมแล้ว ทุกคนน่ารักหมดอืม คือจะเอาสิคือผมไปผมก็ไปเล่นน้ำแดนเซอร์ไปเล่นผมไปเล่นน้ำสุคนข่อยไปนั่งสิข่อยไปผมเป็นคนมักมวนไปเล่นน้ำสุคนไปเล่นน้ำอาจารย์บิ๊กนักดนตรีขึ้นไปนักดนตรีก็ไปเล่นไป ไปมวนก็เพลินไปสั่นไม่พี่น้องเพราะว่า ไม่ค่อยได้เจอเขาเท่าไหร่อืมก็เลยแบบว่า ไปฮอดแล้วก็ไปเต้นนั่นย่างออกเต้นนั่นเขาเต้นนี่อันนี้คือผม ขอบคุณนะครับคนที่บอสว่าปกติ ไม่เคยว่าบอสคนบ่ปกติ ผมบ่ปกติพี่น้องผมเป็นบ้า เมื่อคืนเป็นงานพลทองเสียงดีทุกคนขอบคุณครับเครื่องเสียงมวลพี่น้องเสียงบ่ดีไปในดอก เมื่อมีเขาเก่งเขาปรับให้ว่าสันบัก บักลั่งบักเสียงไหลปันน้ำ คอยว่าแม่น้ำอัน แม่น้ำโขงไหลอยู่ ไหลอยู่นี่ นั่นไงคุณจูนนี่มาแล้ว สวัสดีคุณจูนนี่โตเกียวมิวสิกไหมบอส บอสแค่บอกว่าเออในโตเกียวครอบครัวโตเกียวน่ะ ผมมารักทุกคนผมมารักทุกคนนั่นแหละแต่ว่า อาจจะเป็นครูจูนนี่นิดนึงที่แบบว่าเออคุยกับครูจูนนี่เรารู้สึกว่า ทัศนคติดี mindset ดีอ่อนน้อมถ่อมตนนั่นสินะก็เรียกว่าเออรักครูจูนนี่อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีอย่าง ครูจูนนี่เป็นคนนั่นแหละที่เบาที่เบามาแล้วเนาะไม่อยากเบาอีกเนาะไม่อยากเป็นย่องแล้วเป็นย่องแล้วหลายหลายถึงแล้วสิเขินมีไอ้จูนนี่เนี่ย เขาเป็นคนฝากติดตามครูจูนนี่เด้อพี่น้องเมตตาเราเนี่ยเรายังคิดยากอยู่เราสิลาออกจากครูเราก็บ่กล้าลาออกนี่ อยากเห็นบอสโน้ตกอดหอมบอสบิ๊กอีกสิมากอดหอมกันตอนไหนอีกเศร้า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  เฮ็ดไปยังสั้นละ ไอ้น้องกันว่าเป็นหยังดอก อันนี้ซอยเรือได้ผมก็ซอยเรือเมื่อละพี่น้องเอ้ย สำหรับอันโตเกียวมิวสิกอันนี้เขาให้ได้เฮ็ดหมดพี่น้องเฮ็ดซอยเข้าไปจังสั้นละซอยไป ซอยไป อืมอันไหนที่แบบว่า เขามีประโยชน์ผมอ่ะไม่ใช่เฉพาะโตเกียวนะอันไหนที่ผมมีประโยชน์ อย่างเมื่อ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 คืนเนี้ยมี มีมีพี่มากินข้าวที่ร้านมานิดเขาอยากเช่าข้างหน้าอย่างเงี้ย อันไหนที่ผมหาคอนแทคหาอะไรให้ได้อ่ะ ผม อันไหนที่ผมสมัครประสานงานให้ผมอุ้ยผมผมผมเต็มใจผมยินดีมากเลยพี่น้อง ครูจุนนี่เขาเป็นคนน่ารักอยู่แล้วพี่น้องเขาเป็นคนน่ารักอยู่ที่ไหนใครก็รักเอาพูดตรงๆครูจุนนี่น่ะเขาเป็นคนน่ารัก อยู่ที่ไหนใครก็รักครูจุนนี่เพราะว่า เขาเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน เขาเป็นคนมีเหตุผล น้ำอุ่นก็เป็นคนน่ารักพี่น้องสองคนนี่นะพี่น้องไปยุเซกับว่าตายดอกคอยบอกเลย มีแต่สิปัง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 ไอ้น้องครูนี่บอกเลยเรื่องจริงไอ้น้องครูนี่เป็นคนน่ารักมากน่ารักมากพูดจริงๆนะ คุณหมอกรวิน นางจะไปเกาหลีวันนี้พี่น้องข่อยส่งเราไปเกาหลี ข่อยส่งเราไปเที่ยวบาร์โฮสเกาหลีเบิ่งข่อยจะกับเป่าไปถ่ายเราแล้ว เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ กระเป๋า จะกระเป๋าไปถ่ายแล้วเหรอพี่น้องเออเดี๋ยวข่อยไปฟังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราอ่อนตำหนิข่อยว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตำหนิผมว่าอันนอนอยู่เมบอยู่กับก็ไล่สดเนาะพะนะเอา อันกันขี่ข้านไรสิไรเฮ็ดหยังพะนะ บิ๊กมันว่าให้อ้าย พี่โนด อันเจ้าเมบนอน เจ้าเมบนอนเจ้าก็ไล่สด เอาบิ๊กพี่เป็นคนสบายสบายแหม เฟซพี่เพจพี่บ่ได้สร้างรายได้แหมบิ๊ก พี่อยากเฮ็ดหยังพี่ก็เฮ็ดไปโลดละน้อยในขณะเพิ่นอยากเข้ามาเบิ่งเพิ่นก็เบิ่งเพิ่นบ่อยากเข้ามาเบิ่งเพิ่นก็ออกไปซะนั่นตัว น้องข่อยว่าข่อยพี่น้อง น้องข่อยว่า อัน เพิ่นไลฟ์สดเพิ่นก็เมบเว้านอนเว้าขี้คร้านมันสิไลฟ์เฮ็ดหยังพะนะ เอา รู้สึกกูก็ถือให้กูก็ถือว่าบัดนี้โอ้ย บักยูทูบเบอร์ใหญ่ <laughs> ศูนย์ บ่กล้าด่าน้องดอกฮักน้อง ครับผมก็เหมือนกันผมก็เหมือนทุกคนนั่นแหละผมก็รัก ศิลปินในโตเกียวเอาทุกคนเอา คอยบอกเขาเจ้าหน่อยเด้อ บักกองว่าอยู่ คู่ชินจังสิ พอไงโบดจังสิ บักเบนบักนัดอีปอกกี้ ผู้ใดอีก ไม่ใช่อาร์ม มาเดี่ยว แซมมี่ ถ้าเป็นอ่า ศิลปิน ซีแกมลีโอ อาร์ต ชอปเปอร์ ไผอีก ไผอีกไผอีก สแตม ไผอีกวะ เดี๋ยวได้คิดเรื่องไผอีกไผอีกสนิทกันสนิทได้พี่น้อง ว้าวอุ้ยกับแม่แซมมี่นี่ต้องโทรหาผมต้องโทรหาแม่แซมมี่วันละสองรอบสามรอบ เพราะว่า อยู่น้ำกันหลมวนกับยายแซมมี่อยู่กันหลมวน อยู่กับแม่แซมมี่อยู่ด้วยกันแล้วสนุกสนานก็บักเบนจังสิ มันก็เลยมันก็เลยมา มันก็เลยมาเอิญผมไปเล่นน้ำแหมพี่น้องเขาบักเบนบักหยังสิแหม เดี๋ยวผมร้องเพลงให้ฟังนะ <laughs> no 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 โอ้ยบอกให้คอยเก่งท้องให้คอยอารมณ์ออกมาพนะพี่น้อง บอกให้คอยเก่งท้องคอยอารมณ์ออกมาคอยว่า อันครูครูตี้บอสเก่งไรไปบอสสิตดทุกสิละ ครูก็หัวหล่อได้วันนี้ เออ ที่ผมพูดมาเนี่ยคือสนิทพี่น้อง ว่าหยอกกับช็อปเอาตรงชอปเปอร์น่ะ อยู่ดีๆก็เดินมาถามผม วันวันวันที่ วันที่ภูวิลล่าน่ะ ชอปเปอร์ก็ไม่เคยมานั่งคุยกับผมแบบอะไรอย่างนี้นะแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเรื่องมาถามก็ถามว่า เออชอปเปอร์ก็ถามผมก็พูดไม่กี่ประโยคยูสึกห้องไห้ขึ้นมาตายกูยังผิดวะนี่คิดในใจตายกูสอนลูกสอนหลานผิดวะนี่สนดอกคือมาไห้แท้ชอปเปอร์ชอปเปอร์ไปยังลูกสนดอก เออไห้พี่น้องชอปเปอร์นี่ผมบอกผมพูดไม่กี่คำชอปเปอร์ร้องไห้เลย ชอปเปอร์ว่าทำไมแบบ ที่ชอปเปอร์ถามบอสโน้ตเพราะว่าบอสน่ะเป็นคนพูดตรงเออนั่นก็ว่าบอสเป็นคนพูดตรงโน่นนี่นั่น บอกกับชอปเปอร์พี่น้องบอกพ่อ พ่อ นั่งอยู่น้ำกันหาคนนี่ชอปเปอร์ไห้ออกมาพี่น้องคอยว่ามีกูเห็นยังผิดว่าน้อยน้องกูยัง ตาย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 เด้อสนุกตาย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 เด้อกูยังคุยนะ นั่นแหละ เขาก็เลยตื่นมาโพสขอบคุณบอสโนตขอบขอบคุณพี่โนต ที่ผมพูดนะผมก็หวังดีกับทุกคนบางทีเราก็ พี่น้องคือ เฮาเป็นคนนอก เฮาก็สิมองเห็น เราเป็นคนนอกพี่น้องเฮาก็สิมองเห็นว่าคนนี้เป็นแบบไหนคนนั้นยังไงคนนี้อะไรอย่างนี้ไงเออ อันไหนที่เราแนะนำได้เราก็แนะนำอันนี้คือผมพี่น้องแนะนำน้องใดก็แนะนำ กล้องสดมากบอสโนตบอสดักสดอีหลีครับเบิ้งในเปียงอันนี้แปลงนี่โอบแปลงมัน เป็นคนที่ใส่ฟิลเตอร์ว่าเป็นพี่น้องผมเลยนะ ยังนี่บอสโนตคือสิรักน้องซะ ก็รักทุกคนนั่นแหละก็รักรักครับก็รักก็รักทุกคนทุกคนเข้ามาอยู่ในครอบครัวโตเกียวผมก็รักเอาพูดจริงๆ อันไหนที่แบบว่า เรา
ฝากก ติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ